มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดได้ว่าเป็นอีกสถาบันการศึกษาที่ไม่เคยขาดแคลนแข้งฝีเท้าดีเข้าสู่สถาบันโดยขุมกำลังที่เรียกได้ว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยโดยแท้ประกอบกับสิ่งอำนวยความสะดวกระดับชาติจึงไม่น่าแปลกใจที่ขุนพลแม่โดมจะสามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างเต็มกำลังไม่แพ้สถาบันอื่นซึ่งเมื่อพูดถึงผลงานของธรรมศาสตร์ในรายการ U Champions Cup สองพันยี่สิบสาม พวกเขาทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนจะไปพ่ายจุดโทษมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สี่ต่อห้า ส่วนผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของธรรมศาสตร์นั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมลงแข่ง หก นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เก็บได้ สิบสาม คะแนนในกลุ่ม สี่ เป็นรองมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพทีมเดียวที่พวกเขาแพ้ในรอบรองชนะเลิศเท่านั้น ส่วนในปีนี้ขุนพลลูกแม่โดมเป็นอีกทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากผลงานของพวกเขาในตอนนี้ช่างร้อนแรงเหลือเกิน พวกเขายังเกาะกลุ่มนำในพื้นที่หัวตารางกลุ่ม เอ และหากไม่ผิดพลาดไปซะก่อน ธรรมศาสตร์ปีนี้คือตัวเต็งแชมป์ช้างยูแชมเปี้ยนส์คัพอีกทีมยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยผู้เล่นชุดนี้ควบคุมการฝึกซ้อมโดยโค้ชป๊อป ประทีปเสนาลา ซึ่งเข้ามารับงานคุมทีมฟุตบอลของมหาวิทยาลัย รวมไปถึงโดม เอฟ ซี ทีมฟุตบอลอาชีพของมหาวิทยาลัยที่เพิ่งจะได้ return กลับสู่ลีกอาชีพหลังตกชั้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเจ้าตัวสร้างระบบแท็กติกและตัวผู้เล่นให้เคมีของตัวนักเตะเล่นเข้าขากันได้อย่างเนียนตา หลังจากที่ได้เห็นรายชื่อแต่ละผู้เล่นแล้วที่มาจากหลายที่หลากหลายทีมที่มีชื่อชั้นและมีดีกรีนักฟุตบอลระดับทีมชาติเพียบไม่ว่าจะเป็นกฤษณพลบุญชารีอดีตปีกทีมชาติไทยและอยุธยายูไนเต็ดที่เป็นกำลังหลักให้ทีมในทุกๆนัดนายทวารเป็นทางด้านของกสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลอดีตเยาวชนทีมชาติไทยสังกัดอัสสัมชัญยูไนเต็ดที่ออกแรงเซฟช่วยทีมอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงภูวดลพลสงครามดีกรีเด็กปั้นของ True Bangkok United ที่โชว์ฟอร์มเก่งในการป้องกันปากประตูที่ดีเยี่ยมไม่แพ้กันส่วนตัวรุกของทีมนั้นถือเป็นทีมที่ศักยภาพฝีเท้าโดดเด่นมากอาทิภัคพลไหมมาดกองหน้าอยุธยายูไนเต็ดชูคิดวันประเภาดาวยิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม รวมไปถึงพงษ์นรินทร์อินกมลทีกวินจันทร์ศรีภูมิชนกแกมกล้าต้องบอกเลยว่าขุนพลลูกแม่โดมมีทั้งคุณภาพและเคมีที่ตรงกันอย่างลงตัวเรามาจับตาดูทีมนี้กันให้ดีครับในแต่ละนัดของพวกเขาจะจัดการยิงประตูคู่แข่งไปอีกเท่าไหร่กันหลังเส้นทางการเข้ารอบของพวกเขาก็ดูเหมือนไม่น่าจะยากเกินไปแล้วณตอนนี้